นิทานปรัชญา เรื่องกษัตริย์กับก้อนหิน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กษัตริย์องค์หนึ่ง ต้องการทดสอบความรับผิดชอบและความเป็นผู้นำของประชาชน ในอาณาจักรของพระองค์ จึงสั่งให้นำหินก้อนใหญ่ ไปวางขวางกลางถนนเส้นหนึ่ง กษัตริย์แอบดูจากที่ซ่อน ว่าประชาชนจะทำอย่างไรเมื่อพบหินขวางถนน บางคนก็เดินผ่านไปเฉยๆ โดยไม่สนใจ บางคนบ่นว่าทำไมกษัตริย์ไม่ทำให้ถนนดีขึ้น แต่มิได้ทำอะไรเพื่อเคลื่อนหินนั้นออก ต่อมา มีชายคนหนึ่ง ที่มาจากครอบครัวยากจน เดินมาพบหินขวางอยู่ เขาพยายามอย่างหนักในการขยับหิน จนในที่สุดก็สามารถเคลื่อนย้ายมันออกจากถนนได้ ขณะที่เขาเคลื่อนหินออกไป เขาก็พบถุงที่เต็มไปด้วยทองคำและจดหมายจากกษัตริย์ที่กล่าวว่า รางวัลนี้สำหรับผู้ที่พยายามทำบางสิ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แทนที่จะบ่นหรือคาดหวังจากผู้อื่น ข้อคิดนิทานเรื่องนี้สอนว่า ปัญหาและอุปสรรคในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ควรบ่น แต่เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น